ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปฐมบท ซีรีส์สืบสวนสอบสวนสุดเข้มข้น Hannibal เรื่องราวของวิลเกรแฮม เจ้าหน้าที่ FBI แผนกคดีอาชญากรรม ซึ่งเป็นผู้มีพรสวรรค์สุดแปลก ที่ใช้ในการไล่ล่าฆาตกรต่อเนื่อง อย่างฮันนิบาลเลกเตอร์ ผู้ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นอาชญากรที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลกภาพยนตร์ จากจิตแพทย์กลายมาเป็นฆาตกรต่อเนื่อง วิลเกรแฮมจะสามารถจับตัวฮันนิบาลเลกเตอร์มาลงโทษได้หรือไม่ มาลุ้นพร้อมไปกับผมในฮันนิบาลอำมหิตอัจฉริยะ เริ่มเรื่องด้วยเหตุการณ์ฆาตกรรมในบ้านแห่งหนึ่ง วิลเกรแฮมจะแสดงให้เราเห็นถึงความสามารถในการจินตนาการ ตัวเขาเองจะมองเห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หลักฐาน วัตถุต่างๆ และสะท้อนออกมาเป็นภาพของเขาเองแทนที่ฆาตกรคนนั้น และไม่ใช่แค่นั้น วิลสามารถรับรู้ถึงนิสัย แรงจูงใจ และความโหดเหี้ยมของฆาตกรคนนั้นด้วย เหตุการณ์ฆาตกรรมในบ้านถูกคลี่คลายได้อย่างรวดเร็ว ด้วยฝีมือของวิล หลังจากนั้นเองเขาก็วางมือจากภาคสนาม หันมาเป็นอาจารย์สอนในแผนกสืบสวนของโรงเรียน FBI แทน ระหว่างที่กำลังสอนนักเรียนในคลาสอยู่ ก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาชื่อว่าแจ็คคราฟอร์ด เจ้าหน้าที่แผนกพิเศษ แจ็คขอให้วิลช่วยเขาในคดีลักพาตัว มีเหยื่อด้วยกันถึง 8 คน แจ็คพาวิลมาดูหลักฐานที่รวบรวมมาได้ และเมื่อวิลเห็นภาพหญิงสาวเหล่านั้นเขาจึงเข้าใจทันที พวกเธอเหมือนกัน หน้าตา สีผิว น้ำหนัก ส่วนสูงและสีผม ฆาตกรคนนี้ไม่ได้ต้องการทั้งหมด มีแค่หนึ่งคนที่เขาตั้งเป้าไว้ วิลไม่อยากจะทำงานนี้สักเท่าไหร่ แต่ก็ถูกแจ็คขอร้องไว้ มีแต่นายคนเดียวเท่านั้นที่เข้าใจการฆาตกรรมสุดพิลึกนี้ได้ แจ็คได้พาวิลมาที่บ้านของเอลิส หนึ่งในหญิงสาวที่หายตัวไป พ่อและแม่ของเอลิสบอกข้อมูลสำคัญต่างๆ ตามที่พวกเธอรู้ รวมถึงเรื่องที่เอลิสเลี้ยงแมวไว้ด้วย วิลเลยจับจุดได้ว่าเอลิสต้องเป็นคนให้อาหารแมว แมวมันจะต้องหิวบ้างสิ มันไม่ได้กินอะไรเลย วิลเลยบอกกับแจ็คว่าเอลิสกลับมาที่บ้านหลังนี้ ให้อาหารแมว และเธอก็ถูกจับไปจากบ้านหลังนี้ ที่นี่คือที่เกิดเหตุ วิลจึงขอเข้าไปดูห้องของเอลิส พ่อและแม่ของเอลิสไม่ได้ปฏิเสธอะไร และอีกอย่างเมื่อเช้าตำรวจก็เข้ามาดูไปแล้ว คงไม่มีอะไรหรอก เมื่อเปิดเข้าไปในห้องก็เจอกับร่างของเอลิสนอนอยู่บนเตียง วิลจึงไล่พ่อของเอลิสออกไปก่อน หลังจากนั้นวิลก็เริ่มเพ่งสมาธิมองไปที่เอลิส จำลองเหตุการณ์ในหัวว่าตัวเองคือฆาตกร ลงมือบีบคอ ใช้หัวเข่ากดที่ตัวเหยื่อไว้ แต่ก็โดนหน่วยพิสูจน์หลักฐานเข้ามาขัดจังหวะ วิลจึงบอกข้อมูลที่ได้มา ฆาตกรคนนี้ลักพาตัวเธอไป แทงเธอด้วยเขากวาง หลังจากนั้นก็พาเธอกลับมาที่บ้าน เอลิสยังไม่ได้ตาย แต่ฆาตกรคนนั้นก็เผลอลงมือฆ่าเธอไปซะ และระหว่างที่วิลกำลังกลับบ้าน เขาก็เจอกับหมาจรจัดตัวหนึ่งที่อยู่ข้างถนน เหมือนวิลจะชอบมันเลยเข้าไปตีสนิทด้วย เอาอาหารไปให้มันกิน แล้วก็พากลับบ้านมาอาบน้ำให้ตัวหอม วิลตั้งชื่อมันว่าวิสตัน เขาเป็นคนรักสัตว์มาก ที่บ้านนี้มีเป็นฝูงเลย วันถัดมาแจ็คเดินเข้ามาหาวิลในห้องน้ำ ขอให้วิลช่วยเป็นคนนำในการทำคดีนี้ วิลยอมรับตรงๆว่าเขาเองก็ไม่เคยเจอโรคจิตขนาดนี้มาก่อน ฆาตกรคนนี้รักเหยื่อทุกราย แต่ไม่ใช่รักทางร่างกายหรือกามารมณ์ มันฆ่าอย่างรวดเร็วและเมตตา สาวคนนี้มีชื่อว่าดรเอเลนาเธอเป็นจิตแพทย์ที่คอยดูแลวิวมาก่อน แจ็คอยากให้วิวกลับมาทำงาน แต่แจ็ครู้ดีว่าความสามารถของวิวนั้นมีข้อเสียอยู่ ทุกครั้งที่วิวจินตนาการ วิวก็จะถลำลึกเข้าไปในจิตใจของฆาตกรโรคจิต แจ็คเลยอยากให้ดรเอเลนาช่วยกลับไปดูอาการของวิวในช่วงที่ทำคดีนี้ แต่เธอกลับปฏิเสธ พร้อมกับแนะนำหมอคนหนึ่งให้แทน ณ ห้องชันสูตร ฝ่ายหลักฐานพบเศษเหล็กติดอยู่ที่เสื้อของเอลิส ลักษณะเหมือนเป็นท่อแป๊บน้ำ ระหว่างที่หน่วยชันสูตรกำลังเถียงกัน วิวพูดขึ้นมาว่า เธอถูกแขวนไว้ด้วยเขากวาง จนเลือดทะลักออกมา ตับถูกควักออกมา และถูกเย็บกลับเข้าไปใหม่ เพราะว่าเธอเป็นมะเร็งตับ แล้วก็เป็นไปตามที่วิวคิดครับ ฆาตกรโรคจิตคนนี้กินอวัยวะมนุษย์ ถัดมาแจ็คได้มาหาหมอจิตแพทย์ตามที่เอเลนาแนะนำมา เขาชื่อว่าดรฮันนิบาลเลกเตอร์ แจ็คมาขอให้เลกเตอร์ช่วยดูอาการของคนคนหนึ่ง วิวนั่นเอง การพบกันระหว่างนักสืบอัจฉริยะ กับจิตแพทย์สุดอำมหิต ทั้งคู่เชือดเฉือนกันด้วยคำพูด คารมต่างๆ นานา เลกเตอร์พูดกับวิวว่า ความสามารถของคุณคือพรสวรรค์ แต่คุณกลัวมันจนหลอกหลอนไปถึงในฝันเลย เมื่อวิวได้ยินก็ไม่พอใจ เขาไม่ชอบให้ใครมาวิเคราะห์จิตใจของเขา หลังจากนั้นวิวก็เดินออกไปจากห้องทันที เลกเตอร์บอกกับแจ็คว่าวิวมีการหยั่งรู้ที่แท้จริง เขาสามารถสันนิษฐานมุมมองของเราได้ การหยั่งรู้คือดาบสองคมที่น่ากลัว และเรื่องที่แจ็คต้องการจะจับฆาตกรโรคจิต เลกเตอร์จึงเสนอตัวช่วยวิวในการกระชากหน้ากากฆาตกรคนนี้หนึ่งวันให้หลังก็มีศพถูกพบกลางทุ่งหญ้า ลักษณะคือถูกเสียบไว้บนเขากวาง วิวรับรู้ได้ทันทีว่าฆาตกรต้องเป็นคนละคนกับที่ฆ่าเอลลิส ลักษณะนิสัยของฆาตกรต่างกัน เอลลิสถูกฆ่าด้วยความเมตตา แต่สาวคนนี้ถูกฆ่าเพื่อเยาะเย้ยพวกเรา หน่วยพิสูจน์หลักฐานคนหนึ่งพูดขึ้นว่า ฆาตกรคนนี้เอาปอดเธอไป และเธอน่าจะยังมีชีวิตอยู่ตอนโดนตัด วิวพอจะรู้แล้วว่าตอนนี้มีฆาตกรถึง2คน คนแรกน่าจะมีลูกสาวที่มีลักษณะคล้ายกับเหยื่อที่ถูกลักพาตัวไป ฆาตกรรักลูกคนนี้ เขาจึงเลือกลงมือกับคนที่คล้ายลูกของเขาแทน ส่วนคนที่2มันโรคจิต ซาดิส ไม่มีแรงจูงใจ ไม่มีรูปแบบ มันจะจับได้ยากมาก ตัดมาที่ด็อกเตอร์เลกเตอร์ เขากำลังทำอาหารอยู่ วัตถุดิบหลักก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลย เมื่อปรุงเสร็จเรียบร้อย เขาก็มานั่งรับประทาน โดยรอยยิ้มอันน่าจะสุดสะพรึง เช้าวันถัดมา เลกเตอร์ก็มาหาวิวที่บ้าน พวกเขาได้รับมอบหมายให้ไปสืบสวนคนคนหนึ่ง แต่ก่อนที่จะออกไปเลกเตอร์ได้ชวนวิวมาทานมื้อเช้าด้วยกัน เลกเตอร์บอกว่าเขาเป็นคนที่ระมัดระวัง สิ่งที่เข้าไปในร่างกายมาก เขาจึงต้องเป็นคนเตรียมอาหารเอง แถมยังเตรียมมาเผื่อวิวด้วยครับ เริ่มต้นมื้อเช้าด้วยไข่กับไส้กรอก เมื่อวิวได้ลองชิมถึงกับพูดออกมาว่าอร่อยเลย ทั้งคู่ใช้เวลาคุยกัน และเหมือนว่าจะสนิทกันขึ้นมาอีกเล็กน้อย เมื่อทานอาหารเช้าเสร็จก็เดินทางมาที่เขตก่อสร้างแห่งหนึ่ง เพราะว่ามีไม่กี่ที่ที่ใช้ท่อแป๊บแบบเหล็ก ที่ฝ่ายพิสูจน์เจอหลักฐานบนเสื้อของเอลลิส ทั้งคู่มาค้นเอกสารของพนักงานทุกคน จนวิลสะดุดเข้ากับชายที่มีชื่อว่าการเรตเจคอบ เพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่ให้เบอร์โทรแต่ไม่ทิ้งที่อยู่ไว้ แถมยังหยุดงานครั้งละหลายๆวันอีกด้วย วิลจึงถามที่อยู่ของเจคอบกับพนักงานเอกสาร และหอบเอกสารทุกอย่างของเจคอบไป ระหว่างที่กำลังขนเอกสาร เลกเตอร์ก็ทำแฟ้มกระดาษร่วงลงมาทำให้วิลต้องเสนอตัวก้มลงไปเก็บ เลกเตอร์เดินกลับไปในออฟฟิศใช้กระดาษทิชชู่หยิบโทรศัพท์ กดเบอร์โทรไปที่บ้านของเจคอบ แต่ลูกสาวของเจคอบเป็นคนรับ เลกเตอร์จึงขอคุยกับพ่อของเธอ เลกเตอร์บอกว่าคุณไม่รู้จักผม เราคงไม่ได้พบกัน และนี่เป็นสายจากผู้หวังดี ตั้งใจฟังให้ดีนะ เขารู้แล้ว ตัดภาพมาอีกที วิลกับเลกเตอร์ก็อยู่หน้าบ้านของเจคอบแล้ว ทั้งคู่ยังเดินกันไม่ถึงบ้านเลย เจคอบลงมือปาดคอภรรยาของตัวเอง โยนเอาไว้หน้าบ้าน เพื่อเป็นการซื้อเวลาให้วิลมาดูอาการเธอ แต่สุดท้ายก็ช่วยเธอไว้ไม่ได้ วิลได้บุกเข้าไปในบ้าน จนได้เจอกับเจคอบกำลังเอามีดจ่อคอลูกสาวไว้อยู่ วิลตัดสินใจยิงเจคอบไปหลายนัด จนเขาล้มลง แต่อาบิเกล ลูกสาวของเจคอบเธอกลับถูกปาดคอไปซะแล้ว วิลพยายามห้ามเลือดเธออย่างสุดกำลัง แต่วิลไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับแพทย์เลย เลกเตอร์จึงต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเอง ทำให้อาบิเกลรอดไปได้ด้วยอาการโคม่า หลังจากเหตุการณ์สุดโหดนี้ วิลก็ไปเยี่ยมอาบิเกลที่โรงพยาบาล แต่ก็เจอกับเลกเตอร์มาเฝ้าเธออยู่ก่อนแล้ว เริ่มต้น episode 2 วิลกำลังซ้อมยิงปืนอยู่ แต่ทว่าเป้ากระดาษกลายเป็นร่างของเจคอบที่เขายิงไป ร่างของเจคอบค่อยๆเลื่อนเข้ามาใกล้ แต่ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เมื่อกี้เป็นเพียงแค่ฝันร้าย แจ็คพาวิลมาดูกระท่อมปลายนาของเจคอบ สถานที่นี้มีไว้เพื่อฆ่าเหยื่อ มีเขากวางแขวนเต็มผนังบ้าน ก่อนหน้านี้มีคนหายไปตั้ง 8 คน แต่ยังไม่เจอศพอีก 7 วิลคิดว่าทุกคนไม่เหลือซากแล้ว เจคอบไม่ได้ทำคนเดียวแน่นอน แจ็คเลยคิดว่าเป็นฝีมือของอบิเกล ลูกสาวของเจคอบ ตัดภาพมาที่วิล เขากำลังสอนนักเรียนตามปกติ เอเลนาเดินเข้ามากับแจ็ค บอกข่าวที่ว่าจากผลงานรอบที่แล้ว ทางสำนักงานต้องการให้วิลกลับไปลงภาคสนามอีกครั้ง โดยจะให้มีการตรวจสุขภาพจิตเป็นระยะ หมอคนที่จะตรวจไม่ใช่เอเลนาแต่เป็นเลกเตอร์แทน เพราะว่าวิลแอบชอบเอเลนาอยู่นั่นเอง เอเลนาที่รู้เรื่องนี้อยู่ก่อนแล้ว พยายามเลี่ยงที่จะอยู่กัน2ต่อ2กับวิล แจ็คจึงไล่ให้วิลไปหาเลกเตอร์ เพื่อประเมินสุขภาพจิต การประเมินนั้นถือว่าปกติดี เลกเตอร์ให้คำปรึกษาหลายเรื่อง และเหมือนว่าวิลจะเปิดใจให้เลกเตอร์ขึ้นมาเล็กน้อย วิลบอกความคืบหน้าของคดีให้เลกเตอร์ฟัง แจ็คคิดว่าอาบิเกลเป็นคนช่วยเจคอบฆ่าเหยื่อเหล่านั้น แต่วิลไม่คิดแบบนั้น เขาคิดว่าอาบิเกลไม่รู้เรื่องนี้เลย ตัดมาที่เมืองข้างๆ มีกลุ่มเด็ก3คนไปเจออะไรบางอย่างเข้า มันน่ากลัวมาก จนอยากให้ท่านผู้ชมดูไปพร้อมกับผมเลย แจ็ค วิล และหน่วยชันสูตรมาดูที่เกิดเหตุ มีศพทั้งหมดอยู่ 9 ศพ ทุกศพโดนฝังทั้งเป็น ฉีดสารอาหารเข้าเส้นเลือด ทำให้เห็ดเจริญเติบโต และสาวคนนี้มีชื่อว่าเฟรดดี้ เข้ามาดูที่เกิดเหตุ เธอแอบถ่ายภาพไว้ และแกล้งถามกับตำรวจแถวนั้นว่า ชายคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นเป็นใคร และได้คำตอบกลับมาว่า วิลเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษที่ทำงานให้ FBI และในขณะนั้นวิลเองก็กำลังจินตนาการว่าฆาตกรคนนี้ทำอะไรกับเหยื่อบ้าง วิลรู้ถึงแผนการทุกอย่าง วิธีฝัง และตอนที่เขากำลังจินตนาการ ก็เห็นภาพของเจคอบนอนอยู่ในหลุมนั้นแทน มันคือผลข้างเคียงที่เขาไปฆ่าเจคอบ ลึกๆแล้วเขากำลังรู้สึกผิด จนฝังลึกเข้าไปในความทรงจำ และอยู่ดีๆ หนึ่งใน9ศพนั้นก็สะดุ้งตื่น คนคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ ทีมชันสูตรจึงเข้าไปช่วยและนำส่งโรงพยาบาลทันที วิลเดินทางมาหาเลกเตอร์ เล่าเรื่องเหตุการณ์ในวันนี้ให้เลกเตอร์ฟัง แถมยังบอกอีกว่าตัวเขามองเห็นเจคอบนอนอยู่ในหลุม วิลคิดว่ามันเป็นแค่ภาพหลอน แต่เลกเตอร์บอกกลับมาว่ามันคือความเครียด คุณแทนที่เหยื่อคนนั้นด้วยเหยื่อของคุณเอง ก็คือเจคอบ มันยากที่จะจินตนาการว่าจะรู้สึกตื่นเต้นแค่ไหนที่ได้ฆ่าคน ตอนนี้คุณรู้สึกแล้วใช่ไหม วิลได้แต่พยักหน้ากลับมา ระหว่างที่เลกเตอร์กับวิลกำลังคุยกัน เฟรดดี้ก็มาแอบฟัง บันทึกทุกคำพูดลงเทปไว้ เลกเตอร์เปิดประตูต้อนรับเธอ เหมือนว่าเฟรดดี้จะนัดเลกเตอร์ไว้ เธอแกล้งเป็นผู้ป่วยที่จะเข้าการรักษาบำบัด แต่เลกเตอร์ก็มองเธอออก แถมยังรู้อีกว่าเธอเป็นนักข่าวอิสระ ที่กระจายข่าวผ่านทางเว็บไซต์ของเธอเอง เลกเตอร์ขอค้นภายในกระเป๋าของเฟรดดี้จนเจอเข้ากับเครื่องบันทึกเสียง เลกเตอร์เรียกให้เธอมานั่งข้างๆ ยื่นเครื่องบันทึกเสียงให้เธอ สั่งให้เธอลบทุกอย่างที่บันทึกไว้ซะ และเฟรดดี้ก็ยอมลบแต่โดยดี ตัดมาที่ห้องชันสูตร วิลสันนิษฐานว่าการเสียชีวิตคือไตวาย จากภาวะเลือดเป็นกรดจากเบาหวาน และการที่จะทำให้คนเป็นเบาหวานโคม่าง่ายมาก คือการเปลี่ยนตัวยา ฆาตกรอาจเป็นหมอหรือเภสัช แล้วก็เอาคนที่กำลังโคม่าไปฝังเพื่อที่จะปลูกเห็ด ทุกคนในห้องนั้นที่ได้ฟังถึงกับอึ้งไปเลย ตัดภาพไปที่ร้านขายยา เป็นไปตามที่วิลคิดไว้เป๊ะ มีเภสัชคนหนึ่งแอบเปลี่ยนยาให้กับคนเป็นเบาหวาน แล้วก็หลอกถามที่อยู่ของเธอ ไม่ทันไร FBI ก็บุกเข้ามาทันที แจ็คและวิลเดินตรงไปที่เคาน์เตอร์ ถามหาคนที่มีชื่อว่าเอลดอน แต่เขาไม่อยู่แล้ว วิลเลยวิ่งไปที่จอดรถทันที ลงมือทุบรถของเอลดอน เปิดฝากระโปรงท้าย จนได้เจอกับเหยื่อที่เอลดอนกำลังจะเอาไปฝังดิน ทันใดนั้นก็มี FBI คนหนึ่ง เดินเข้ามาเรียกแจ็คไปดูเรื่องสำคัญ มีข่าวของวิลว่อนเต็มอินเทอร์เน็ต เนื้อหาของข่าวคือ FBI ใช้คนวิกลจริต ตามล่าฆาตกรโรคจิต คนวิกลจริตคนนั้นก็คือวิลนั่นเอง ทำให้ตัวของวิลตกเป็นเป้าสายตาของเหล่าฆาตกร มันเป็นฝีมือของเฟรดดี้ที่แอบเข้าไปถ่ายรูปและกระจายข่าวในเว็บของเธอ ไม่ทันไรก็มี FBI บุกเข้ามาเล่นงานเฟรดดี้ แจ็คโยมากที่เธอแอบเข้าไปในที่เกิดเหตุ พร้อมกับขู่เธอว่า ถ้าเธอเขียนข่าวอะไรที่มันเกี่ยวกับวิลอีก เธอจะโดนหลายข้อหาแน่ๆ เมื่อเคลียร์กันเสร็จแจ็คก็เดินกลับไป หลังจากนั้นประมาณครึ่งวัน เฟรดดี้ก็เดินออกมาจากห้อง และเจอกับ FBI คนหนึ่งที่เธอไปหลอกถามข้อมูล ชายคนนี้ถูกไล่ออก เพราะว่าให้ความช่วยเหลือเฟรดดี้นั่นเอง เฟรดดี้จึงเสนองานใหม่ให้ เธอพอจะมีเส้นสายอยู่ แต่ยังพูดไม่ทันจบ เอลดอนคนเพาะเห็ดก็โผล่มา ลั่นใส่หัวชายคนนี้ พูดกับเฟรดดี้ว่า ผมอ่านบทความของคุณแล้ว เล่าเรื่องวิวมาให้ผมฟังหน่อย หลังจากเหตุการณ์สุดโหดนี้ไม่นาน FBI ก็มาถึงที่เกิดเหตุ เฟรดดี้ถามกับแจ็คไปว่าวิวไปไหนแล้ว ให้วิวระวังตัวไว้ ฉันบอกทุกอย่างที่เกี่ยวกับวิวให้เอลดอนไปแล้ว แล้วเอลดอนก็อยากให้วิวเชื่อมต่อสมองกับอาบิเกล โดยใช้เชื้อราเห็ดเป็นสื่อกลาง ตัดภาพมาที่โรงพยาบาล เอลดอนปลอมตัวเป็นหมอ เข้าไปที่ห้องของอาบิเกลแบบเนียนๆ มีสายเข้าจากแจ็คโทรมาที่วิว บอกเอลดอนรู้เรื่องของอาบิเกลแล้ว วิวจึงรีบไปหาอาบิเกลที่ห้องทันที แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว เอลดอนเข็นเตียงออกไปไกลมาก แต่วิวก็ลงบันไดมาดักไว้ทัน ยิงเอลดอนไปที่ไหล่หนึ่งนัด และเขาก็ล้มลง ตัดภาพมาที่ห้องของเลกเตอร์ วิวกำลังปรึกษาเรื่องที่เขายิงเอลดอน เลกเตอร์ถามว่าคุณเห็นเอลดอนเป็นเจคอบใช่ไหม วิวจึงตอบกลับมาด้วยความมั่นใจ ไม่ใช่แน่นอน แล้วผมก็ไม่ได้ฆ่าเอลดอนด้วย และคำถามสุดลึกจากเลกเตอร์ก็ถูกเอ่ยขึ้นมา ที่คุณรู้สึกแย่ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณฆ่าเจคอบใช่ไหม แต่คุณรู้สึกแย่ที่ฆ่าเจคอบแล้วรู้สึกดีใช่ไหม วิวตอบกลับมาแค่ว่า ผมชอบการฆ่าเจคอบ และเมื่อได้ยินแบบนั้น เลกเตอร์จึงเล่าเรื่องแปลกๆให้ฟัง พระเจ้าเองก็รู้สึกดีกับการฆ่า พระองค์น่าหวาดกลัว พระองค์ทำลายโบสถ์ของผู้ที่นับถือพระองค์เอง ในตอนที่คนพวกนั้นกำลังร้องเพลงสรรเสริญ วิวจึงถามกลับมาว่า แล้วพระเจ้ารู้สึกดีไหม ท่านรู้สึกทรงพลัง คำตอบสั้นๆจากเลกเตอร์ และ EP นี้ก็จบลง ต่อเนื่องกับ episode ที่ 3 ความฝันของอบิเกล เธอกำลังล่ากวางกับพ่อของเธอเจคอบ เจคอบสอนเธอว่า เราล่ามันมาแล้วต้องใช้ทุกอย่างให้เกิดประโยชน์ การกินมันถือเป็นการให้เกียรติ ไม่อย่างนั้นจะเป็นแค่การฆาตกรรม พร้อมกับให้เธอลงมือชำแหละกวางตัวนั้นด้วยมีดเพียงเล่มเดียว และอาบิเกลก็ตื่นขึ้นมาจากฝันร้าย หลังจากที่หลับหมดสติไปหลายวัน ตัดมาที่บ้านของวิว เอเลนาบอกข่าวดีกับวิวว่าอาบิเกลฟื้นแล้ว ทั้งคู่เดินเข้ามาคุยกันในบ้าน วิวไม่อยากจะเข้าไปพบเธอ เพราะว่าวิวก็คือคนที่ฆ่าพ่อของเธอนั่นเอง เอเลนาเลยเสนอตัวเข้าไปตีสนิทแทน เพื่อที่จะหาเบาะแสฆาตกรคนที่ช่วยเจคอบจากการศพ เอเลนาเข้ามาคุยกับแอบิเกลด้วยความเป็นมิตร ซื้อเสื้อผ้าและขนมมาให้ เหมือนว่าแอบิเกลจะอยู่กับความจริงได้อย่างน่าตกใจ เธอรู้แล้วว่าพ่อและแม่ของเธอตายหมดแล้ว ตัวเธอเองอยากจะขายบ้าน เอาเงินทั้งหมดไปเรียนต่อ แล้วก็ซื้ออพาร์ตเมนต์ที่อื่นอยู่ เพราะว่าทรัพย์สินทุกอย่างเป็นของเธอแล้ว ตัดมาที่ห้องทำงานของแจ็ค เขายังปิดคดีนี้ไม่ได้ เพราะว่ายังหาศพที่เหลือไม่ครบ แจ็คคิดว่าอาบิเกลต้องเป็นคนช่วยพ่อจัดการศพแน่ๆ หรือไม่เธอก็อาจจะรู้ว่าใครเป็นคนช่วยพ่อของเธอ เอเลนาเลยบอกว่าเรายังถามเธอตอนนี้ไม่ได้ ต้องให้เวลากับเธอก่อน แต่ตัวเอเลนาก็สงสัยอาบิเกลอยู่เหมือนกัน เหมือนกับว่าอาบิเกลยังมีเรื่องปกปิดอะไรอยู่ เธอซ่อนอารมณ์เก่งมาก ตัดมาที่วิว เขากำลังอภิปรายคดีของเจคอบ เหยื่อของเจคอบมีทั้งหมด 8 คน แต่อีกหนึ่งคนที่ถูกเสียบไว้กลางแจ้งนั้นไม่ใช่ฝีมือเจคอบ ฆาตกรคนนี้พยายามเลียนแบบเจคอบ แต่มันฉลาดกว่า อำมหิตกว่า เราตามตัวเขาได้ยากมาก ก่อนที่การอภิปรายของวิวกำลังจะจบลง เขาก็สรุปว่าก่อนที่เจคอบจะฆ่าครอบครัว มีโทรศัพท์นิรนามโทรไปหาเจคอบ และผมเชื่อว่าคนที่โทรไปก็คือฆาตกรเลียนแบบนั่นเอง เลกเตอร์ที่เดินเข้ามาฟังพอดี เขายิ้มออกมา สีหน้าของเขากลับดูมีความสุข ตัดมาที่เตียงของอาบิเกล เฟรดดี้เข้ามาหาเธอในห้อง บอกเรื่องเจคอบให้อาบิเกลฟัง เรื่องที่ว่าเจคอบเคยทำอะไรมาบ้าง แล้วรู้ไหมว่าพ่อเธอโดนจับได้ยังไง นั่นเป็นเพราะวิว เขาจับฆาตกรโรคจิตได้ เพราะว่าเขาคิดเหมือนฆาตกรโรคจิต แต่วิวมันก็เป็นแค่คนวิกลจริตคนหนึ่ง หลังจากนั้นวิวและเลกเตอร์ก็เดินเข้ามาในห้องพอดี ได้ยินทุกเรื่องที่เฟรดดี้พูด ยังไม่หมดแค่นี้ เฟรดดี้ยังพูดอีกว่าวิวไม่ใช่เจ้าหน้าที่พิเศษหรอก วิวมันก็แค่คนที่ไม่ผ่านการคัดกรองทางอารมณ์ มันแปรปรวนเกินไป และหลังจากนั้นเฟรดดี้ก็โดนไล่ออกมาจากห้อง วิวแนะนำตัวเองให้แอบิเกลรู้จัก หญิงสาวคนนี้จำได้ทันทีเลยว่าวิวเป็นคนที่ฆ่าพ่อของเธอนั่นเอง ก่อนที่วิวกำลังจะกลับ เฟรดดี้ก็มาดักรอวิวอยู่ก่อน เธอพยายามทำความรู้จักกับวิว แต่เหมือนว่าวิวจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าเธอสักเท่าไหร่ เพราะว่าเฟรดดี้ไปบอกกับอาบิเกลว่าวิวเป็นคนวิกลจริต เฟรดดี้ก็ยังยั่วโมโหวิวต่อ ด้วยการบอกไปว่าฉันถอนคำพูดได้นะ จะให้ฉันถอนไหมล่ะ มันทำให้วิวเดือดจัด และเผลอพูดไปว่าอย่ามายั่วโมโห คนที่มีชีวิตอยู่ได้ด้วยการฆ่าคน ทีนี้ก็เข้าแผนเฟรดดี้เลยครับ เธอเอาคำพูดนั้นไปลงเว็บของเธอ ทำให้แจ็คไม่พอใจ และทำไมเลกเตอร์ไม่ยอมห้ามวิว สี่คนนี้กำลังตกลงกันว่าจะให้อาบิเกลกลับบ้านได้หรือยัง เพราะว่าห่วงเรื่องสุขภาพจิตใจ จนแจ็คสรุปได้ว่าเราจะให้เธอกลับ แล้วถามเธอว่าใครเป็นคนโทรมาในวันนั้น ตัดมาที่เฟรดดี้ ชายคนนี้มีชื่อว่านิโคลัส เป็นพี่ชายของคนที่โดนเสียบไว้กลางทุ่ง แน่นอนว่าคนที่เป็นพี่ไม่อาจลืมสภาพน้องสาวที่โดนฆ่าอย่างโหดเหี้ยมได้ เฟรดดี้จึงใช้โอกาสนี้บอกไปว่าอาบิเกลฟื้นมาจากอาการโคม่าแล้ว นางนี่มันปั่นเก่งจริงๆ และในที่สุดอาบิเกลก็ได้กลับบ้าน แต่การต้อนรับไม่อบอุ่นสักเท่าไหร่ บ้านของเธอถูกพ่นเป็นคำว่าไอ้พวกกินคน มันทำให้สภาพจิตใจของเธอย่ำแย่ขึ้นไปอีก อาบิเกลและก็วิวเดินไปดูที่เกิดเหตุ อาบิเกลเลยถามว่าคุณทำบ่อยไหม ที่สมมติตัวเองเป็นฆาตกร เป็นพ่อหนู และคุณรู้สึกยังไงบ้าง กับการได้เป็นเขา วิลเลยตอบกลับมาว่า ผมรู้สึกเหมือนได้คุยกับเจคอบในกระจก เจคอบเขารู้ตัวว่าเวลาของเขาหมดลงแล้ว มีใครบางคนโทรหาเขา เธอจำเสียงคนที่โทรมาได้ไหม แต่เหมือนว่าอาบิเกลจะจำเสียงนั้นไม่ได้ และไม่ได้ให้คำตอบไป ทันใดนั้นก็มีเพื่อนของอาบิเกลมาหาเธอที่บ้าน ทั้งคู่เดินออกมาคุยกันนอกบ้าน เพื่อนของเธอเล่าเหตุการณ์หลังจากที่อาบิเกลนอนโรงพยาบาลไป ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกัน นิโคลัสก็บุกเข้ามาในพื้นที่บ้าน พูดจายั่วยวนยั่วโมโหอาบิเกล จนเพื่อนของอาบิเกลทนไม่ไหว หยิบหินไปปาหัวแม่งเลย วิลและเลกเตอร์วิ่งเข้ามาดูที่เกิดเหตุทำให้นิโคลัสวิ่งหนีไป และแม่ของเพื่อนก็มาตามกลับบ้านไปทันที ขณะที่วิลกำลังมองหานิโคลัส เลกเตอร์ก็ใช้เท้าเขี่ยใบไม้กลบหินที่มีรอยเลือดของนิโคลัสนั่นเอง และเดินกลับเข้าบ้านไปแบบเนียนๆ หลังจากนั้นคืนหนึ่ง อาบิเกลก็พาทุกคนเข้ามาดูกระท่อมที่ใช้ก่อเหตุ เธอบอกกับพวกวิวว่า พ่อของหนูทำทุกอย่างคนเดียว ไม่มีส่วนไหนเสียเปล่า ไม่งั้นจะถือว่าเป็นการฆาตกรรม และก่อนที่พ่อจะเชือดคอหนู เขาบอกว่าที่ฆ่าผู้หญิงเหล่านั้น ก็เพื่อที่จะไม่ต้องฆ่าหนู และถ้าฆ่าหนูตั้งแต่แรก ผู้หญิงพวกนั้นก็ไม่ต้องมาตาย และเมื่อเธอพูดจบ ก็มีเลือดหยดลงมาบนหัวเธอ เมื่อวิวขึ้นไปดู ก็พบกับเพื่อนของอาบิเกลโดนแขวนอยู่บนหัวกวาง หน่วยพิสูจน์หลักฐานมาถึงที่เกิดเหตุ วิวอธิบายให้แจ็คฟังว่า คนที่ฆ่าเด็กสาวที่อยู่กลางทุ่ง เป็นคนเดียวกับคนที่ฆ่าเด็กคนนี้แน่นอน รูปแบบบาดแผลเหมือนกัน ลักษณะ วิธีการ ความอำมหิต และที่สำคัญในปากของเธอมีเนื้อเยื่ออยู่ด้วย เราจะต้องรีบตรวจสอบว่ามันเป็นของใคร แต่แจ็คก็เป็นห่วงความปลอดภัยของอาบิเกล เลยให้เลกเตอร์ไปช่วยเธอเก็บของและออกจากเมืองนี้ เมื่อมาถึงบ้านของอาบิเกล ก็เจอเข้ากับเฟรดดี้ที่ตำรวจกำลังพาเธอออกจากสถานที่เกิดเหตุ ระหว่างที่เธอกำลังโดนหิ้ว เลกเตอร์ก็เดินไปถามเธอว่ารู้จักนิโคลัสไหม เฟรดดี้เลยตอบกลับมาว่า ฉันจะยอมบอกคุณ ถ้าคุณบอกฉันว่าเขาสำคัญยังไง เลกเตอร์ยิ้มออกมา และหนังก็ได้ตัดมาที่อาบิเกล เธอกำลังนั่งสงบสติอารมณ์อยู่ในห้อง แต่ด้วยเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันโหดร้ายเกินไป เธอควบคุมตัวเองไม่อยู่ หยิบมีดมาฟันหมอนใบหนึ่ง แล้วก็เจอกับเส้นผมของผู้หญิง ที่พ่อของเธอเอามาทำเป็นหมอน มันทำให้อาบิเกลสติหลุดเข้าไปอีกขั้น แล้วนิโคลัสก็โผล่มา ด้วยความตกใจอย่างต่อเนื่อง เธอจึงรีบวิ่งหนีทันที แต่ก็โดนนิโคลัสดึงตัวเอาไว้ทัน นิโคลัสต้องการจะบอกอะไรบางอย่างกับเธอ แต่ด้วยความสติหลุด อาบิเกลเลยใช้มีดนั้นแทงนิโคลัสล้มลงไปนอนเลย เลกเตอร์ที่มองไปเห็นอาบิเกลเดินมือเปื้อนเลือดกำลังจะเจอเข้ากับเอเลนา เขาเลยฉวยโอกาสจับเอเลนาโขกเข้ากับกำแพงจนเธอสลบไป อาบิเกลเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เลกเตอร์ทำ และเธอก็พาเลกเตอร์ไปดูศพของนิโคลัส เลกเตอร์บอกว่านี่มันไม่ใช่การป้องกันตัวนะ พวกตำรวจจะมองว่าคุณเป็นผู้เกี่ยวข้องในคดีของพ่อเธอด้วย ฉันจะช่วยเธอก็ได้นะ ถ้าเธอยอมขอร้องฉัน เราจะเอายังไงกันดี เธอจะไปแก้ตัวกับตำรวจ หรือเราจะเอาศพไปซ่อนดี และหนังก็ได้ตัดมาที่รถพยาบาล เอเลนาตื่นขึ้นมาแล้ว เธอจำอะไรไม่ได้เลย แจ็คจึงได้อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ให้กับวิลและเอเลนาได้ฟัง แจ็คเล่าว่านิโคลัสบุกจู่โจมอาบิเกล แล้วก็ทุบเอเลนากับเลกเตอร์เข้าที่ท้ายทอย อาบิเกลข่วนนิโคลัสตอนที่เขากำลังจะหนีออกจากบ้าน และตอนนี้เลกเตอร์ก็พาอาบิเกลไปส่งที่โรงพยาบาลได้ทันแล้ว เนื้อเยื่อของนิโคลัสที่เราได้มาจากอาบิเกล มันตรงกับที่อยู่ในปากของเพื่อนอาบิเกล และตอนนี้เราต้องจับนิโคลัสให้ได้ อันนี้ผมขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังตามไม่ทัน ผมคิดว่าคนที่ฆ่าเพื่อนของอาบิเกลก็คือเลกเตอร์นั่นแหละ และเนื้อเยื่อที่อยู่ในปากของเพื่อนอาบิเกล ผมก็คาดว่าเลกเตอร์มันเอามาจากหินที่นิโคลัสโดนปาใส่หัว และเอาใบไม้กลบไปช่วงนั้นน่ะ และจากเหตุการณ์นี้เลกเตอร์ก็โยนให้เป็นความผิดของนิโคลัสทั้งหมด ทั้งเรื่องศพที่อยู่กลางทุ่ง แล้วก็ศพของเพื่อนอาบิเกล และที่สำคัญวิลก็ยังคิดว่า คนที่ฆ่าเพื่อนของอาบิเกล กับคนที่ฆ่าศพที่อยู่กลางทุ่งเป็นคนคนเดียวกัน กลับมาที่หนังกันต่อ ตัดมาที่ห้องของหมอเลกเตอร์ อาบิเกลหนีออกมาจากโรงพยาบาล เพื่อมาหาเลกเตอร์ อาบิเกลบอกกับเลกเตอร์ไปว่า หนูไม่ได้ให้เกียรติกับศพของนิโคลัส แล้วแบบนี้หนูจะเป็นฆาตกรไหม แต่คนดูดีใจนะที่หนูฆ่าเขา เลกเตอร์เลยตอบกลับมาว่า แล้วจะให้เขาฆ่าเธอเหรอ แต่เหมือนว่าอาบิเกลจะรู้แล้วว่าคนที่โทรมาในวันนั้น ก็คือเลกเตอร์นั่นเอง เลกเตอร์ยอมรับแต่โดยดี ทั้งคู่ตกลงจะเก็บความลับของกันและกัน และก่อนที่จะจบลง หญิงสาวคนนี้เหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง เป็นยังไงกันบ้างครับกับ episode 1-3 สำหรับผมแล้วเป็นเรื่องที่เข้มข้นมากจริงๆ เอามาสรุปแทบจะตัดตรงไหนออกไม่ได้เลย ยอมรับเลยว่าผมใช้เวลาเขียนบทไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมง นี่แค่ 3 ตอนแรกนะเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมอยากติดตามซีรีส์ Hannibal นี้ต่อ รบกวนเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อย แล้วเจอกันอีกทีใน part 2 episode ที่ 4-6 แล้วมาฟังผม spoil กันอีกนะครับ สวัสดี